จันทบุรีดินแดนแห่งผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนครับ ได้รับการขนานนามว่าราชาแห่งผลไม้ เพราะทุเรียนเมืองจันทร์เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพระดับต้นๆ และยังมีพื้นที่ปลูกมากที่สุดในประเทศไทยครับ โดยมียอดการส่งออกไปขายยังต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ทุเรียนเมืองจันทร์มีรสชาติที่หอมหวานอร่อยครับ ดังนั้นหากอยากจะมีทุเรียนทานตลอดทั้งปี จึงได้มีการแปรรูปทุเรียนอยู่ในเมนูต่างๆ ที่หลากหลายมากเลยทีเดียวครับ ผมเชื่อเลยว่าถ้าหากท่านลองมาลิ้มลองผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากทุเรียนสักครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านจะต้องติดใจอย่างแน่นอนครับ ทุเรียนเมืองจันทร์นอกจากการส่งและจำหน่ายผลที่สุกแล้วนั้น การแปรรูปทุเรียนสดให้เป็นในแบบแช่แข็งนั้นกำลังได้รับความนิยมอย่างมากและเพิ่มมูลค่าขึ้นได้ครับ โดยนำทุเรียนจากผลที่แก่และสุกนำมาแช่แข็งเอาไว้ เพื่อส่งออกไปยังผู้บริโภค โดยเฉพาะการส่งออกตลาดต่างประเทศ ซึ่งจะมีความสะดวกทั้งในการนำมารับประทาน และไม่เสี่ยงต่อการบริโภคเนื้อทุเรียนอ่อน ที่ยังคงรสชาติของความหอม หวาน มัน แบบทุเรียนเมืองจันทร์เอาไว้ให้ทานได้ตลอดทั้งปีกันเลยครับ นอกจากนี้นะครับ การแปรรูปเนื้อทุเรียนให้เป็นผลผลิตทางการค้าในรูปแบบใหม่ สามารถนำมาต่อยอดและปรับกลยุทธ์ในการขายได้อย่างน่าสนใจเช่นกันครับ เรามาลองดูกันสัก 2-3 ตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ ว่าจะมีหน้าตาอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากการแปรรูปให้เป็นทุเรียนทอด กรอบๆ หวานๆ อร่อยเลยครับ ของฝากชื่อดังของเมืองจันทร์ โดยการนำทุเรียนพันธุ์หมอนทองที่มีความแก่เท่านั้นนะครับนำมาทอดถึงจะได้รสชาติความกรอบอร่อยที่ลงตัว ทานแล้วหยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวครับ ถัดมาก็เป็นในรูปแบบของทุเรียนกวนที่มีทั้งสูตรหวานน้อยอร่อยมาก ซึ่งจะได้รสชาติความหวานแบบธรรมชาติจากทุเรียนสุกแท้ๆ กับทุเรียนกวนสูตรดั้งเดิม ที่รับรองได้ถึงคุณภาพความหวาน มัน หอมอร่อยที่ต้องยกนิ้วให้กันเลยทีเดียวครับ และที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือ ทุเรียนสแน็ค ผลงานการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบใหม่ นอกจากจะเป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่แล้ว ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ทุเรียนทอดเมืองจันทร์เอาไว้ เพื่อให้เข้าถึงตลาดคนรุ่นใหม่ได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ ป้าแกบครับของดีเมืองจันทร์โอ้ชื่อนี้ได้มาเนี่ยก็ตอนหลังที่ป้าแกบมาทำธุรกิจเกี่ยวกับการแปรรูปเกษตรก่อนหน้านี้แหละป้าแกบตั้งแต่วัยสาวๆป้าแกบทำอะไรมาครับ
โอ้ยทำสวนผลไม้สิคะ
โอ้ ทำมาตั้งแต่
ทำสวนเงาะสวนทุเรียนสวนมังคุดนี่แหละค่ะทำสวนผลไม้ทั้งปีขายเขาก็ไม่ได้ขายเป็นกิโลเหมือนสมัยนี้นะ
ครับ
สมัยก่อนเขาจะขายเป็นลูกเป็นไซส์นะคะไซส์ละ35
อืม
บาทจนถึง100 บาทเพราะค้าคนกลางกดราคาเพราะสินค้ามันล้นตลาด
ครับ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะต้องมาคิดแหละ
ใช่ของการที่มาแปรรูป
เอามาแปรรูปเป็นอะไรฮะ
เป็นทุเรียนทอดค่ะ
อืม
พอทอดแล้วก็ลองทำตลาดจากลูกละ25 บาทมันได้เป็นร้อย
โอ
ถ้าเราจะไม่ทำได้ไงต้องทำ
้ เวลาป้าแก่เลือกทุเรียนมาทอดเนี่ย ต้องเลือกทุเรียนดิบหรือทุเรียนสุก
ทุเรียนแก่จัดแต่ยังไม่สุกประมาณ3
ครับ
วันถ้าไม่ทอดสุกกินได้
ครับ
อย่างนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาทอดทุเรียนเนี่ยกระบวนการทอดเนี่ยมันเหมือนตอนป้าแก่ทำแรกๆไหม
ไม่เหมือนค่ะสมัยก่อนป้าทอดป้าก็ใช้มีดสไลด์ใช้คนสไลด์เดี๋ยวนี้เขาก็จะสไลด์แบบเครื่องคือยิ่งทำยิ่งพัฒนานะคะ
ใช้เครื่อง สไลด์มือกับสไลด์เครื่องได้ปริมาณต่างกันไหม
โอ้ยมันแตกต่างกันฟ้ากระดินเลย
ครับ
วันหนึ่งแม่บ้าน15 คนได้วันละ1,000 โล
ครับ
ได้1,000 โลได้เนื้อที่ทอดแล้ว100 โลค่ะ
อืม
จากมีดสไลด์แบบนั้นก็มาสไลด์กับเครื่อง
ได้ปริมาณเพิ่มขึ้นขนาดไหนถ้าจำนวนคนเท่าเดิม
ได้วันละ 9,000 โลค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่วันละ 1,000 โล
9 เท่านะฮะ
9 เท่าค่ะ
แปลว่านวัตกรรมเครื่องมือพวกนี้มันช่วยเราได้เยอะ
ช่วยเยอะค่ะแล้วก็สวยด้วยนอกจากทุเรียนทอดเป็นแผ่นแล้วเนาะ
ครับ
ป้าก็ยังทอดเป็นแบบทุเรียน snack ที่เป็นแท่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันมีความแปลกใหม่เพิ่มขึ้นให้มันมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมอ่ะให้มันมีไม่เบื่อ
ไม่น่าเบื่อ แล้วเรื่องคุณภาพของการผลิตล่ะ เป็นยังไงฮะ
เราคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพที่ดี
วัตถุดิบดี
ค่ะวัตถุดิบดี
โรงงาน
โรงงานต
ที่ผลิต้
องสะอาดถูกสุขอนามัยต้องได้อย.ต้องมี
อืม
GMP ทุกขั้นแล้วคนผลิตต้องมีความรู้นะคะแล้วก็ต้องมีจิตสำนึกลึกๆว่าทำสินค้าต้องสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค
ครับ ครับ อืม รางวัลโอท็อประดับ5ดาวผลิตภัณฑ์ทุเรียนทอดและผลิตภัณฑ์ทุเรียน snack จากกรมพัฒนาชุมชนยังการันตีได้ถึงสินค้าคุณภาพชั้นเยี่ยมจากที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ในส่วนของเกษตรจังหวัดจันทบุรีได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรแปรรูปสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์จากทุเรียนเนี่ยแบบไหนบ้างอะครับ
จันทบุรีเนี่ยถือเป็นแหล่งผลิตทุเรียนที่มากที่สุดบางครั้งเนี่ยนะครับในช่วงของฤดูกาลเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการนำไปแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรได้อย่างดีทางสำนักงานเกษตรจังหวัดส่งเสริมในเรื่องของการให้พี่น้องเกษตรกรนั้นรวมกลุ่มกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของแม่บ้านเกษตรกร
ครับ
นะฮะกลุ่มของวิสาหกิจชุมชน มาดูว่าตลาดต้องการสินค้าแปรรูปชนิดไหน เราก็ส่งเสริม ให้สามารถที่จะเข้าไปแปรรูปจะมีการพัฒนามาโดยตลอด
พูดถึงเรื่องของการควบคุมคุณภาพพอชาวบ้านมาทำเองแล้วเนี่ยจะมีการควบคุมคุณภาพยังไงทางเกษตรจังหวัดได้มีการสนับสนุนยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของการผลิตเนี่ยนะครับเราต้องเข้าสู่มาตรฐานของการผลิต
ครับ
นะครับยิ่งไประดับของการผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกนะอุตสาหกรรมในครัวเรือนนี้ยิ่งเพิ่มมาตรฐานอีกเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแปรรูปเนี่ยมาตรฐานขั้นต่ำที่สุดนะครับที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรผลิตเนี่ยก็คืออย.
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้นะครับกลุ่มที่สามารถที่จะรวมกลุ่มกันและมีความเข้มแข็งและก็เป้าหมายการผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกก็ดีหรือ ขายในตลาดบนระดับมาตรฐานอันนี้ต้อง GMP นะครับถือว่าเป็นมาตรฐานสากลที่ทั่วโลกยอมรับ
ครับตอนนี้การตอบรับประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนของ
ครับ เรื่องของการแปรรูปเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะครับสินค้าของจันทบุรีเราเนี่ยไม่พอขายข้อสังเกตของความเป็นอัตลักษณ์ของสินค้าแปรรูปทุเรียนจันทบุรีเนี่ยก็จะมีแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่บ่งบอกให้เห็นชัดเจนก็คือของดีเมืองจันทร์เพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของกลุ่มแม่บ้านไหนก็แล้วแต่
ครับ
นะครับก็จะต้องมีสัญลักษณ์ ของดีเมืองจันทร์อยู่
ครับ คงปฏิเสธกันได้ยากนะครับในเรื่องของความหวานหอมอร่อยของทุเรียนเมืองจันทร์นอกจากจะทานกันแบบสดๆแล้ว เมื่อนำไปแปรรูปก็จะได้ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ละเจ้าผลิตล้วนมีสูตรเด็ดที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวเกษตรเมืองจันทร์ยึดถือไว้นั่นก็คือ วัตถุดิบคุณภาพต้องเยี่ยมและรักษามาตรฐานต้องสม่ำเสมอครับ การนำทุเรียนเมืองจันทร์มาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและก็ยังสร้างชื่อเสียงให้กับคนจังหวัดจันทบุรีนะครับยังเป็นการสร้างรายได้และความเข้มแข็งให้กับชุมชนคนเมืองผลไม้แห่งนี้ครับและนี่แหละครับตะวันออกสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนของดีที่ชาวจังหวัดจันทบุรีภาคภูมิใจครับ
จังหวัดจันทบุรีนอกจากจะมีผลผลิตที่มีคุณภาพแล้วนะครับจังหวัดจันทบุรียังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนอีกหลายชนิดนะครับก็อยากจะชวนเชิญนะท่านที่จะเป็นนักท่องเที่ยวหรือท่านที่เป็นผู้ประกอบการก็ดีนะครับมาเลือกซื้อเลือกหานะครับเป็นของฝากของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนของจังหวัดจันทบุรีรับรองได้ว่าอร่อยและเป็นที่หนึ่งแน่นอนครับ